แกะรอยขายตรงไทย จุดกำเนิดขายตรงโลก การขายตรงเป็นวิธีที่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณ โดยเริ่มจากพ่อค้าเร่ที่ใช้วิธีการเดินเข้าหาลูกค้า เพื่อการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทเบ็ดเตล็ด ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น หวี เข็ม ด้าย ต่อมาเมื่อมีการคมนาคมสะดวกมากขึ้น จึงเริ่มมีการเดินทางไกลมากขึ้น บทบาทของพ่อค้าเร่ในสหรัฐอเมริกา หรือที่เรียกกันว่าแยงกี้ ก็เพิ่มความสำคัญมากขึ้นเช่นกัน พ่อค้าบางคนเริ่มที่จะมีฐานะก็เริ่มใช้เกวียน ใช้ม้าในการเดินทางเพื่อขายสินค้า และขยายสู่การเดินทางโดยทางเรือไปในหลาย ๆ ประเทศ การขายตรงโดยพ่อค้าตรงถึงผู้บริโภคโดยตรง จึงกระจายไปยังทั่วภูมิภาคของโลก เช่น ในแอฟริกา ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน ฮังการี หรือที่จีน นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการขายตรงของโลกในยุคแรก ๆ ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดี ๆ ได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ